มีคนบอกว่าสองคนนี้มีมวลแปลกๆ ตัดจิ้นออกไปเหมือนเป็นแฟนกันแล้ว เอ๊ะลองไปดูกัน
ก็น่ารักดี
อ่า เออ
ก็น่ารักดี เหมือนมอบให้กับ พระจันทร์กับฉัน
เออ
ว่าต้องพระจันทร์อะไรกับฉัน
เออ
ใช่ ฉาก love scene หรอที่จำได้จาก
อ๋อ
ทำไมไม่รักกันสักทีเข้าใจผิดกันอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะแล้ว love scene ในสไตล์ของบอดี้การ์ดมันจะดุดันหรือว่ามันจะอ่อนโยน
ดุดันไหม
ไม่ได้กดดันพี่แค่ถามเลย มันยังไงมันยัง
ไม่รู้คือเจ้าตัวไม่รู้ว่าดุดันไหมแต่ว่าน้องออมเขินนะ
เออ หน้าแดงเลยไหมหูแดงเลยไหม
ที่เอาทำอย่าง แต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเขา
อ๋อ
น้องออมบอกว่าเหมือนแบบ ลุกมากกว่าเรื่องที่แล้ว
อ๋ออ๋อ
เราไม่รู้ตัว
เข้าหามากกว่านี้เพราะเรื่องที่แล้วเขาเข้าหาเราอ่า อืม เออ